สบายดียามมื้อเช้าครับท่านผู้ชมครับ เอ่อสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็เอาของมูลของมั่งของตะกี้ตะเก่าแต่พ่อตะแม่นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเบิ่งนะครับ แล้วผมก็มาถามข่าวนะครับพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับว่าของมูลแนวนี้นะครับ ก็ยังมีไผหลงเหลืออยู่บ่นะครับก็ส่งข่าวให้ผมรู้จักนำในเด้อครับพี่น้องครับ เอ่ออันนี้เนี่ยภาษาบ้านผมเอิ้นว่ากะเบียนสายเขานะครับพี่น้อง ซึ่งพ่อแม่เพิ่นก็ได้ไป ส่วนหมู่ส่วนพวกเพิ่นนะครับไปตัดเอาไม้กอกเลิม นะครับที่มีลำใหญ่ๆนะครับแล้วเพิ่นก็มาเลยมา เป็นแผ่นออกมาแล้วเพิ่นก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ ก็แล้วแต่ไผสิเอาไปเฮ็ดหยังนะครับพี่น้อง อ่าบางคนเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดกะเบนใส่ข้าวแบบนี้นะครับบางคนเพิ่นก็เอาไป เฮ็ดกะเบนโนดข้าวปุ้นกะเบนนะครับพี่น้อง อ่าก่อนหน้านี้ผมก็ใช้กระด้งซอยข้าวคือกันนะครับ อ่าแต่ว่าพอได้มูลพ่อเฒ่ามานะครับผมก็เลยใส่อันนี้มานะครับการใช้งานของมันก็ ถ้ามันแลมันดำไปนะครับพี่น้องเราก็เอา ใบเจียนะครับมาคัดมาเจียมา แต่งให้มันเริ่มมันใสมันสวยมันงามนะครับแล้วก็ใช้งานได้คือเก่านะครับเพราะว่ามันเป็นไม้หนาเนาะพี่น้อง ผมก็เห็นว่าเออมันเป็น ของมูลของมั่งแต่พ่อแต่แม่แต่กี้แต่เก่านะครับ ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเบิ่งเล็กๆน้อยๆครับ